สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆสร้าง Scoby จากเชอรี่ดอยนะคะ เชอรี่ดอยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ป้าหมูใช้ลูกสุกแบบนี้เลยนะ ถ้าท่านใดสั่งมาแล้วนะคะ ยังสดอยู่ยังไม่สุกนะคะ ให้ตั้งเอาไว้ข้างนอกนะคะ ประมาณ สองสาม วันนะ มันก็จะสุกไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะ สามารถสั่งมาแล้วเก็บในตู้เย็นได้นะคะผมซื้อมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้นะ โดยการห่อกระดาษแล้วก็ใส่ถุงมัดปากให้สนิทนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะยังคงสดอยู่แบบนี้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อนๆล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะ ล้างแล้วก็ขัดไอตัวแป้งที่เคลือบเขาออกนะคะ เอามือนี่แหละค่ะถูๆตัวแป้งเขาก็ออกแล้วนะมันจะผิวคล้ายๆองุ่นนะคะ ที่เขาจะมีแป้งเคลือบอยู่นะคะ เราจะล้างน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะ ไม่ต้องขัดเกลืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าเชอรี่ดอยเขาจะไม่มีความขมเหมือนกับบ๊วยนะคะ ล้างเพียงแค่น้ำเปล่าธรรมดาได้เลยนะ พอล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นใส่โหลนะ การสร้าง Scoby นะใช้เพียงแค่โหลเล็กแบบนี้นะ เพื่อนใช้โหล สี่ถึงห้า ลิตร สร้าง Scoby นะคะป้าหมูไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิด Scoby ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆจะต้องสร้าง Scoby ใส่โหลกาแฟแบบนี้นะ สัดส่วนนะคะ ตามป้าหมูเลยนะ ใส่มากกว่านี้ได้ไหม หรือใส่น้อยกว่านี้ได้ไหม ป้าหมูว่าให้ใส่ตามป้าหมูดีกว่านะคะ เพราะว่าทำแล้วมันเกิดเห็นผลจริงๆนะ นี่นะคะ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้จนเต็มนะคะ เราใช้แค่บางส่วนนะ เชอรี่ดอยนะคะ เขาจะเป็นเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ ป้าหมูอ่ะเลือกที่สุกๆนะคะ เราอยากได้สารอาหารเขาออกมาให้มากที่สุดนะ เราจะใช้วิธีการหั่นเนื้อเลยค่ะ ไม่ต้องเจาะรูนะ ปาดเนื้อออกแบบนี้เลยนะ เนี่ย เราจะใช้วิธีการปาดเนื้อออกแบบนี้นะคะ เราจะได้ความฉ่ำของตัวเนื้อเชอรี่ อันนี้คือหวานแล้วนะคะ เริ่มหวานแล้วนะ เนี่ย ลองหั่นแบบนี้เลยนะ บางท่านใช้วิธีใช้ไม้จิ้มฟันเจาะอันนั้นไม่จำเป็นนะคะ ป้าหมูให้ทำแบบนี้เลย เราต้องการเนื้อฉ่ำๆของเขานะคะ เพื่อเป็นสารอาหารในการเจริญเติบโตของ Scoby นะ นี่นะคะ ป้าหมูใช้ผลไม้หนึ่งส่วนสี่ของขวดโหลนะ น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีก็คือน้ำตาลทรายแบบนี้นะ วันนี้ป้าหมูใช้ที่สามช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยใส่แบบนี้เลยนะคะ ขวดโหลแบบนี้นะคะป้าหมูใช้วิธีการฆ่าเชื้อโดยการล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะ ประมาณสิบวินะคะ ก็ฆ่าเชื้อได้เรียบร้อยเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปต้มนะคะ เพราะว่าขวดโหลนี้มันไม่ใหญ่มากนะคะ ขวดโหลกาแฟเนี่ยสามารถที่จะเอาเข้าไมโครเวฟได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะเติมน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ป้าหมูใช้น้ำดื่มเลยนะ เพื่อความมั่นใจนะ ว่าจะปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆนะคะ ให้ใช้น้ำดื่มเท่านั้นนะ นี่นะคะ ป้าหมูจะเติมน้ำดื่มลงไปเลยแบบนี้ ป้าหมูเติมน้ำดื่มนะคะ เกินครึ่งนะคะ เห็นหมูเทสามส่วนของขวดโหลนะ ป้าหมูจะเติมน้ำตั้งต้นหรือ เอฟ หนึ่ง นะคะ ที่หมักผ่านมาแล้ว สิบสี่ วันนะ เราจะเติมเพิ่มไปสองเป๊กนะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ไม่เคยทำคอมบูชาจะงงว่าน้ำตั้งต้นคืออะไร น้ำตั้งต้นคอมบูชาก็คือการที่เราไปหมักหัวเชื้อคอมบูชานะคะ ไม่ใช่หัวเชื้อน้ำหมักชีวภาพนะ อันนั้นไม่สามารถที่จะเอามาเติมได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนำน้ำหมักชีวภาพมาเติมเป็นคอมบูชานะคะ มันเกิดราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่สับสนนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่หมักจากการทำหัวเชื้อคอมบูชาเท่านั้นนะ ถ้าใครยังไม่มีหัวเชื้อคอมบูชานะคะ สามารถที่จะทักหาป้าหมูได้นะ ป้าหมูมีแบ่งปันจำหน่ายนะคะ หัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะ นำไปหมักต่ออะไรก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะ วันนี้เราจะเติมสองเป๊กเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเทให้ดูเลยนะ นี่นะคะ สองเป๊กเทลงไปเลย นี่นะ สองเป๊กใส่อย่างนี้เลย เราจะต้องทำการคนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สัดส่วนมันผสมเข้ากันนะคะ ไม่จำเป็นต้องละลายหมดก็ได้นะ นี่นะคะ เราก็ใส่ผลไม้ หนึ่งส่วนของขวดโหลนะคะ ส่วนน้ำสามส่วนของขวดโหลนะ น้ำตาลป้าหมูใช้สามช้อนโต๊ะ น้ำตั้งต้นนะ หรือว่าหัวเชื้อก็คือสองเป๊ก เพื่อนๆอาจจะถามว่า เอ๊ะ มันจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องใช้น้ำตั้งต้นมาใส่ การนำน้ำตั้งต้นหรือ เอฟ หนึ่ง มาใส่ในการสร้างหัวเชื้อ Scoby นะคะ เอาสร้างเกราะป้องกันให้กับ Scoby ที่จะเกิดใหม่นะคะ ให้ปราศจากเชื้อรา เพื่อนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ถ้าไม่มีน้ำตั้งต้นหรือหัวเชื้อใส่จะได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้แค่ผลไม้ เหมือนในสูตรที่เขาชอบพูดเสมอนะคะ ว่าผลไม้สามส่วนน้ำตาลหนึ่งส่วนน้ำสิบส่วนนะคะ อันนี้ป้าหมูก็ใช้วิธีแบบง่ายๆให้เพื่อนๆมองเห็นด้วยตาตัวเองเลยก็คือผลไม้ หนึ่งส่วนของขวดโหลนะคะ ไม่จำเป็นต้องสามส่วน เพราะว่าถ้าสามส่วนก็จะเต็มเกินไม่มีพื้นที่ ถ้าเพื่อนๆใช้สามส่วนนะคะ หมายความว่าผลไม้จะต้องสามส่วนขึ้นมาถึงขวดโหลนี้ ไหนเพื่อนๆจะเทน้ำอีก มันจะไม่เหลือพื้นที่ในการสร้าง Scoby เลยนะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมูให้ใส่ผลไม้แค่นี้นะ ก็คือหนึ่งส่วนของขวดโหล มองง่ายๆนะคะ มองด้วยตาเปล่าเลยก็คือหนึ่งส่วนของขวดโหล เทน้ำน้ำดื่มนะคะ ก็รวมกับน้ำตั้งต้นด้วยก็คือสามส่วนของขวดโหล แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องละลายหมดนะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องคลุมผ้านะคะ เพื่อนๆไม่สับสนนะ มีหลายท่านนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ อันนั้นเป็นน้ำหมักชีวภาพนะ ถ้าต้องการปิดฝาแบบนั้นนะคะ แต่คอมบูชาเขาจะต้องใช้อากาศในการสร้างการเจริญเติบโตของ Scoby เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องคลุมผ้าเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ คลุมผ้าแบบนี้นะ จะคลุมผ้าไว้แบบนี้นะคะ การสร้าง Scoby คอมบูชานะคะ หรือคอมบูชานะ จะต้องคลุมผ้านะ เขาต้องการอากาศนะคะ เพื่อสร้างการเจริญเติบโต จุลินทรีย์ต่างๆ เขาก็ต้องการอากาศด้วยนะคะ ถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ เขาจะปิดฝาสนิทเลยนะ ตัวนั้นเขาไม่ต้องการอากาศในการสร้างการเจริญเติบโตนะคะ เป็นคนละประเภทกัน เป็นคนละจุลินทรีย์กันนะคะ เพื่อนๆไม่สับสนนะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นนะคะ ถ้าปิดฝาไปแล้วนะคะ จุลินทรีย์ตัวดีที่เราจะได้นะ มันจะตายนะคะ เขาต้องการอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องคลุมผ้าเท่านั้นนะ ไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้เลยนะ ตัวเนื้อเชอรี่นะคะ เขาจมลงไปนะ เพราะว่าเขามีเม็ดนะคะ เขามีเม็ด เขามีน้ำหนักนะ แล้วป้าหมูก็ปาดเนื้อเขาออกมานะคะ เนื้อเขาจะจมลงไปเห็นไหมคะ มีรอยแค่บางส่วนเท่านั้นนะ มันขึ้นอยู่กับผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ไม่เหมือนกันนะ บางชนิดที่มีเนื้อสัมผัสที่เบานะคะ เขาก็จะลอยนะ อันนั้นก็จะต้องคอยกดลงนะคะ คอยกดให้เขาจมน้ำลงเพื่อป้องกันรานะ แต่ตัวเชอรี่เขาจะมีน้ำหนักมากนะคะ แล้วก็มีเม็ดด้วย เขาก็จะจมลงไปทันทีเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้น้ำตั้งต้นหรือ เอฟ หนึ่ง ที่แข็งแรงนะคะ เราเติมลงไปนะ เพื่อนๆก็หมดกังวลนะคะว่า Scoby ของเราที่จะเกิดใหม่นั้น ปราศจากเชื้อราแน่นอนนะ ใครที่สนใจอยากจะได้หัวเชื้อที่แข็งแรงนะคะ ทั้ง Scoby และน้ำตั้งต้นพร้อมหมักนะ ป้าหมูก็มีแบ่งปันจำหน่ายนะคะ สามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ป้าหมูคลุมผ้าไว้แบบนี้นะคะ เราจะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ Scoby จะเกิดแล้วนะ เดี๋ยว ห้าถึงเจ็ด วันนี้เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะว่า Scoby ของเราจะมีความหนาแค่ไหนนะคะแล้ววันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตการสร้าง Scoby จากเชอรี่นะคะ หลังจากที่ป้าหมูทำการสร้าง Scoby ไว้นะคะ เราก็ติดภารกิจนะคะ สองสัปดาห์นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สองสัปดาห์นี้ Scoby ของเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราเปิดผ้าคลุมก่อนนะคะ ป้าหมูติดภารกิจนะก็เลย เพิ่งจะมีเวลามาตัดต่อคลิปนะคะ ดูนะคะ หน้าตาของน้องนะ นี่นะ สีสวยมากเลย ดูความหนานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆที่ไม่เคยสร้าง Scoby นะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า Scoby เขาจะมีขานะ Scoby ที่เกิดจากการสร้างด้วยผลไม้นะคะ เขาจะมีขานะ เพราะว่าเขาจะดูดซึม ดูดกิน สารอาหารต่างๆของผลไม้เพื่อสร้างการเจริญเติบโตของ Scoby นะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีสายใยของยีสต์แบบนี้นะ เห็นไหมคะ เป็นขาเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะ ดูสีด้วยนะคะ มันไม่สามารถที่จะเอา Scoby อื่นมาวางแมะลงไปได้นะ มันก็จะต้องดูความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น Scoby เชอรี่ สีเขาก็จะออกเป็นเชอรี่แบบนี้นะคะ นะ มันก็ไม่สามารถที่จะเอา Scoby มาวาง แล้วก็ถ่ายทำให้ดูว่า โอ้สามวัน Scoby ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะป้าหมูทำการสร้าง Scoby ไว้นะ จริงๆอ่ะ ภายในห้าวันเจ็ดวันมันก็เกิด Scoby แผ่นเล็กๆบางๆแล้วนะคะ อันนี้ป้าหมูติดภารกิจนะ เราเลยไม่มีเวลาที่จะมาตัดคลิปนะคะ ตัวนี้ในวันที่ตัดคลิปนะ มีอายุได้สองสัปดาห์นะคะ นี่นะ ถามว่าสามารถนำไปใช้ได้เลยไหม ตัวตัวนี้นะคะ เราจะต้องรอให้เขาหนากว่านี้สักเล็กน้อยนะคะ สักประมาณสักสามสัปดาห์นะ เขาก็จะหนาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ถึงจะนำไปใช้สร้างเป็นคอมบูชา เอฟ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เขายังตัวเล็กอยู่นะคะ ถามว่าหนามากขนาดนี้ยังเล็กอีกเหรอ ถามความคิดเห็นของป้าหมูนะคะ ป้าหมูอยากจะให้เขาอ้วนกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เราค่อยกรองกากออก แล้วก็นำ Scoby แล้วก็น้ำนี้นะที่จะได้นะคะ เอาไปสร้างเป็นคอมบูชา เอฟ หนึ่ง นะ ตัวนี้ทำไมถึง สามสัปดาห์ถึงจะใช้ได้แล้ว เพราะว่าเราเติมหัวเชื้อ starter เข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมบูชา เอฟ หนึ่ง หรือว่าตัวหัวเชื้อที่เป็น Apple Cider นะคะ ถ้าเขามีความแข็งแรงนะ เราก็สามารถที่จะกรองกากออก แล้วก็นำ Scoby ที่อ้วนแล้ว แล้วก็น้ำที่มีอยู่ในนี้ เอาไปเติมเป็นชาหวานนะคะ เรียกว่าคอมบูชา เอฟ หนึ่ง ได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆ สร้างด้วยการใส่น้ำเปล่า เติมน้ำตาลนะ พอเกิด Scoby สามสัปดาห์ป้าหมูบอกใช้ได้ ถ้ามันไม่มีตัว starter เพื่อนๆใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะไม่มีความแข็งแรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสร้าง Scoby ในสูตรที่ป้าหมูพาทำนะคะ มันจะมีตัว starter อยู่ก็คือคอมบูชา เอฟ หนึ่ง หรือว่า Apple Cider อยู่นะคะ มันก็จะมีความเจริญเติบโต มีความแข็งแรงอยู่ในน้ำนะคะ ไม่งั้นตัว Scoby เขาก็จะไม่อ้วนหนานะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสารอาหารนะ สูตรป้าหมูนะคะ สามสัปดาห์นะ ถ้าอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นคอมบูชา เอฟ หนึ่ง ได้เลย อันนี้สามสัปดาห์ในที่นี้ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะ เพื่อนๆจะต้องดูเอาเองนะคะว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่นั้นนะ ภูมิอากาศเขาเป็นอย่างไรนะบางทีนะคะอากาศมันเย็นมากเกินไปนะ Scoby เขาก็โตได้ช้านะคะ อย่างบางทีต่างประเทศนะมี เอฟ ซี หลายท่านนะคะที่ ทำคอมบูชา เอฟ หนึ่ง นะคะแล้วก็สร้าง Scoby ไปด้วยนะอากาศต่างประเทศคือเย็นก็เย็นสุดโต่งนะคะเพราะว่าน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะ ตัว Scoby เขาก็อาจจะขึ้นแบบพิลึกนะอาจจะขึ้นแบบหน้าตาแปลกๆกว่าบ้านเรานะคะ มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่มันไม่สมบูรณ์นะคะเราก็จะต้องใช้น้อง Scoby ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะป้าหมูก็อัปเดตให้จนครบถ้วนกระบวนการแล้วนะคะเพื่อนๆก็ต้องดูคลิปนะคะให้เข้าใจนะดูหลายๆรอบนะว่าป้าหมูสอนยังไงอธิบายยังไงนะป้าหมูสอนแบบ พิถีพิถันค่อยๆสอนนะคะ ก็มี เอฟ ซี ทักเข้ามาถามป้าหมูนะคะว่าทำไมพูดช้าจังพูดยืดเยื้อจัง ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของป้าหมูนะไม่ใช่มีแต่วัยรุ่นนะคะไม่ใช่มีแต่วัยรุ่นวัยทำงานมีป้าป้ามีผู้สูงอายุนะที่เขาอยากจะทำคอมบูชาด้วยนะเขาอยากจะทำเพื่อเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะเอาไว้ดื่มเอง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะคะเราจะต้องเอาใจใส่กับสมาชิกผู้สูงอายุด้วยนะคะที่จะเข้ามารับชมเรานะว่าเราพูดเร็วไปเขาจะเข้าใจตามเราทันไหม มีบางคนก็ทักเข้ามาถามนะคะว่าทำไมพูดวนไปวนมา ป้าหมูไม่ได้พูดวนไปวนมานะคะที่พูดซ้ำเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าสมาชิกผู้สูงอายุ จะไม่เข้าใจนะป้าหมูป้าหมูต้องพูดซ้ำนะคะเพื่อที่ให้สมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุนะ เข้าใจอย่างช้าๆนะคะเพื่อนๆจะต้อง ทำความเข้าใจกับสมาชิกท่านอื่นด้วยนะ เราไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกคนได้นะคะแต่ว่าป้าหมูก็อยากจะให้ทุกคน เข้าใจสิ่งที่ป้าหมูสอนให้มากที่สุดนะถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะสามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้นะคะ ป้าหมูก็จะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ป้าหมูก็ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะ ช้าในที่นี้ของป้าหมูก็ไม่เกินสองวันป้าหมูตอบให้ทุกคนเลยนะ คือป้าหมูก็มีภารกิจมากมายนะคะแต่ว่าก็จะสละเวลามาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูนะคะถ้ารู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วชมเพลินลืมกด Subscribe หรือว่าลืมกดติดตามนะคะเวลาที่ป้าหมูทำคลิปใหม่ๆนะคะท่านจะพลาดนะเพราะฉะนั้นถ้ากดไม่เป็นว่ากดตรงไหนป้าหมูบอกกด ติดตามกด Subscribe ตรงไหน ถามลูกถามหลานนะคะให้เขากด Subscribe ให้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ